ดิฉันภูรินากันทะอยู่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะคะ ผู้แนะนำด้วยให้รู้จักน้ำเอนไซม์ RD ก็คือคุณหมอนวยนะคะ ชื่อเล่นค่ะ คุณนันทพันธ์เกตพิรสิทธิ์ค่ะ และคุณพรทวีคำนินทะค่ะ ดิฉันขอแชร์ประสบการณ์ครอบครัวของดิฉันนะคะ ประทับใจมากค่ะ รู้สึกว่ามีความมั่นใจเต็มร้อยเลยค่ะ กับน้ำผลไม้นี่นะคะ น้ำเอนไซม์ RD นี่นะคะ เพราะว่าหลังจากที่ไปอบรมมาแล้วก็ได้มา2กล่องเนาะค่ะ ก็มาทานก็อยู่3คนเนาะมีดิฉันแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เพราะว่าที่บ้านนี้ ก็คือไม่ค่อยแข็งแรงเนาะดิฉันก็ตัวดิฉันก็มีโรคอยู่หลายโรคค่ะ ก็คือจะปวดต้นคอนี่นะคะ ปวดต้นคอปวดหัวแบบข้างเดียวเหมือนไมเกรนนะคะ แล้วพอตื่นเช้ามานี่มันจะหนักตรงไหล่เนาะตรงบ่าตรงอะไรเนี่ยแล้วก็ปวดหัวเข่า แล้วจะเป็นตะคริวชามือชาเท้าแล้วก็ เลือดน้อยด้วยเนาะเลือดจางอะเลือดคือต่ำกว่ามาตรฐาน แล้วก็เป็นพังผืดด้วย มันจะมีเป็นก้อนแข็งๆตามตัวค่ะ แล้วก็จะต้องให้หมอนวดแข้งขาในเช้ามาจะตึงบางทีจะยกขาไม่ขึ้นแล้วจะเป็นตะคริวพอดื่มน้ำเอนไซม์ไปแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ เบาสบายมันจะถ่ายท้องเนาะใหม่ๆเนาะ ถ่ายแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ตัวเบาไม่ค่อยปวดแล้วแล้วก็หลับสบายหน้าตาก็สดใสขึ้น หลับสบายไม่ปวดเมื่อยอะไรแล้วค่ะไม่ต้องให้หมอนวดแล้วที่ตะคริวก็หายไปเนาะเจ็บหัวเข่าก็หาย มือชาก็หาย ปวดหัวปวดไหล่แขนเนี่ยบางทีจะยกไม่ขึ้นเลยเคยปวดแบบอาศัยถอดเสื้อไม่ได้เงี้ย แต่นี้ก็ดีขึ้นค่ะ